ท่าที่สองเป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตนแก้ลมข้อมือและแก้ลมในลำลึงเป็นท่าเริ่มต้นเตรียมความพร้อมของร่างกายและฝึกลมหายใจ ได้ผลทั้งสองทางคือเป็นการบริหารข้อมือและเมื่อเพิ่มการขมิบก้นเป็นการบริหารบริเวณฝีเย็บ ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิพนมมือในท่าเทพนมโดยให้มืออยู่ห่างจากหน้าอกแขนตั้งฉากกับลำตัว ท่าบริหาร ใช้มือซ้ายดันมือขวามือขวาต้านแรงมือซ้ายพร้อมกับดัดปลายนิ้วให้โน้มไปด้านตรงข้ามในขณะดันมือค่อยๆสูดลมหายใจให้ลึกที่สุด กลั้นลมหายใจเขม่วท้องขมิบก้นไว้สักครู่ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับค่อยๆคลายมือกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำสลับกันระหว่างมือซ้ายกับมือขวาข้างละ ห้าถึงสิบ ครั้ง